สวัสดีครับพบกับผม devtai สอนเขียนโปรแกรมนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการสร้างฟอร์มเพิ่มข้อมูลของนิสิตหรือว่านักศึกษานั่นเองนะครับ โอเคครับ เรามาต่อจากโปรเจกต์เดิมของเรานะครับ ผมระบบจัดการคลังข้อมูลงานวิจัยนะครับ โอเคมาต่อเลยนะครับ ไปอยู่ที่ไฟล์หน้าโค้ดของเรานะครับ ก็จะอยู่ที่ไฟล์ที่ชื่อว่า student dot php นะครับ ก็คือไฟล์นี้นะครับ ที่เราได้ทำไว้ อี พี ที่แล้วนะครับ โอเคครับผมเลื่อนลงมานะครับอ่าเลื่อนขึ้นไปนะครับ จะมีบรรทัดที่อ่าตรงนี้นะครับอ่าบรรทัดที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ หรือว่าบรรทัดที่ สี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนคำว่า div class col md สิบสอง นะครับ ตรงนี้นะครับอ่าให้ทุกคนนะครับ enter ลงมานะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะพาไปสร้างฟอร์มนะครับ ก็คือเพิ่มข้อมูลนะครับ ก่อนอื่นเราทำปุ่มก่อนนะครับ ปุ่มปุ่มเพิ่มข้อมูลนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะประกาศปุ่ม button นะครับผม อ่าตัวนี้นะครับ อ่ามันไม่ขึ้น แล้วก็ปิดแท็ก button นะครับ ตัวนี้ข้างในปุ่ม button นะครับ ก็จะมี type นะครับ อ่า type button นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะเป็น class นะครับ เราพิมพ์ class นะครับ ข้างใน class ก็จะมี btn นะครับ class btn แล้วก็ btn อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วย bg ก็คือสีของปุ่มนั่นเองนะครับ ก็คือ bg underscore อ่าผมเอาเป็นสีเขียวแล้วกันครับผม green นะครับ แล้วก็กด save ไปนะครับ โอเคครับ พอกด save เรามาลอง refresh หน้าระบบเราดูนะครับว่าปุ่มมาหรือยัง อ่ะ โอเคครับ ปุ่มมันได้มาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ แต่มันยังไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาทำต่อนะครับผม โอเคครับ พอเราทำคลาสเสร็จแล้ว บี จี เสร็จแล้วนะครับ อ่า ข้างในปุ่มนะครับ อ่า ก่อนจะปิดแท็กนะครับ ในแท็กของ button นะครับ ให้ทุกคนพิมพ์คำว่าบวกนะครับ หรือว่าเพิ่มก็ได้ครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์คำว่า อ่า เพิ่มแล้วกัน เพิ่มนะครับ ตรงนี้ โอเค ปุ่มมาแล้วนะครับผม แล้วก็ถ้าทุกคนอยากใส่ อ่า เขาเรียกว่าไอคอน หรือว่าจะมี อ่า โลโก้ หรืออะไรข้างหน้าเราไปดูที่ Font Awesome ได้ เดี๋ยวผมลองหาปุ่มไอคอนก่อน อ่า ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองหาไอคอนมาใส่ดีกว่าครับผม อ่า ไอคอนนะครับ ปุ่มบวก อ่า P L U S อ่า ปุ่มนี้ อ่า เอช ที เอ็ม แอล ไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองดูอีกเวอร์ชันหนึ่ง โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับ อ่า ที่จะเป็น อ่า คลาสนะครับ ตัวนี้ ฟาฟา แล้วก็ พัส ตัวนี้นะครับ ผมเอาแค่ตรงนี้มานะครับ ผมก๊อปแค่ตรงนี้มานะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับ พิมพ์ ต่อข้างหน้านะครับ ข้างหน้าที่คำว่าเพิ่มนะครับ แต่เราจะไม่ได้พิมพ์คำว่า อ่า ของเขามันพิมพ์คำว่า i class นะครับ แต่ของเราจะเป็น ของเราจะพิมพ์คำว่า span class นะครับ เดี๋ยวเป็นแท็ก span class นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแท็ก span นะครับ แล้วก็ class ข้างในก็เอาที่เราก๊อปมามาวางไว้นะครับ แล้วก็ปิดแท็ก แล้วก็ปิดแท็ก span ด้วยนะครับผม อ่า คือตรงนี้ นะครับผม โอเค เป็นแท็ก span แล้วก็กด save นะครับ แล้วก็มาลอง refresh ระบบดู อ่า โอเคมาแล้วครับ เดี๋ยวผมไปกากบาทออก อ่า ต่อมานะครับ เราก็จะมาทำการ อ่า สร้างไฟล์นะครับ สร้างไฟล์ที่เป็นเอาไว้สำหรับเรียก อ่า ฟอร์มขึ้นมาใช้นะครับ แต่เราจะผมได้ทำโค้ดไว้ให้แล้วนะครับ อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของผมนะครับ devtai dot com นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนไปที่เว็บไซต์ของผมนะครับ อ่า devtai dot com นะครับ แล้วก็จะมีคำว่าโค้ดประกอบการทำระบบจัดการคลังข้อมูลงานวิจัยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผม โอเคครับ ก็จะอยู่ที่ด้านบนนะครับ ยู อาร์ แอล devtai dot com slash เครื่องหมายคำถาม p poland เท่ากับ หนึ่งสามห้าสี่ นะครับ คือตัวนี้ โอเค ก็จะมีคำว่าตัวอย่างโค้ด สร้างฟอร์มเพิ่มข้อมูลนิสิตนักศึกษานั่นเองนะครับ ก็คือ add student นั่นเอง โอเคครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะไปสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ที่ชื่อว่าโมเดลนะครับ ก็คือเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนนะครับ อ่า สร้างโฟลเดอร์มานะครับ อยู่ภายในโฟลเดอร์ของแอดมินนะครับ ตรงนี้ อยู่ภายในนี้นะครับผม อ่า ผมคลิกคำว่า new folder นะครับ ตรงนี้ อ่า พอคลิกเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนตั้งชื่อนะครับ อ่า ตั้งชื่อตามผมนะครับ เวลาหรือว่าตั้งชื่ออื่นก็ได้ แต่เวลาเรียก เรียกใช้ให้ถูกนะครับ เวลา include นะครับ อ่า ผมตั้งชื่อว่า โมเดล นะครับผม อ่า ตัวนี้ แล้วก็ ข้างในนี้นะครับ เราจะตั้งสร้างชื่อไฟล์ว่า อ่า form add model dot php นะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผม new file ขึ้นมานะครับ underscore add underscore model dot php นะครับ ตัวนี้ โอเค อย่าลืมนะครับ ฟอร์มนะครับ อ่า ไฟล์ฟอร์มจะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าโมเดลนะครับ ตัวนี้คืออยู่ในข้างในนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับไปเอาโค้ดที่ผมได้ทำไว้ให้หน้าเว็บไซต์นะครับ ให้ทุกคนเอาโค้ดมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาวางไว้ในเว็บไซต์ของตัวเอง อ่า วางไว้ในไฟล์ของที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วก็กดเซฟไปนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ พอเราได้มาหน้าแบบนี้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมีการเรียกใช้ include นะครับ ของไฟล์นี้เรียกขึ้นมานะครับ โอเคครับ ไปที่ไฟล์ student dot php เราเหมือนเดิมนะครับ ให้ทุกคนนะครับ พิมพ์ด้านบนจากปุ่ม button นะครับ ตรงนี้ พิมพ์ด้านบนเลยนะครับ อ่า เปิดแท็กคำอ่า php ขึ้นมานะครับ แล้วก็ปิดแท็กไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า include นะครับ include ข้างในนะครับ อ่า include ข้างในวงเล็บนะครับ เปิดวงเล็บปิดวงเล็บ แล้วก็ข้างในวงเล็บมี single quote นะครับ เราก็จะพิมพ์ path แรกก่อนนะครับ ก็คือโฟลเดอร์ที่เราจะเรียกก็คือโมเดลนะครับผม อ่า โมเดล แล้วก็ slash slash ด้วยชื่อ form add model php นะครับ ถ้าเป็น วี เอส Code มันจะขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น Sublime Text เราต้องพิมพ์เองนะครับ เรากด enter ไปได้เลย อ่า ก็จะได้มาแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็กด save ไปนะครับ ไปลอง refresh ระบบดูครับผม อ่า เวลาเราคลิกปุ่มยังมันยังไม่ขึ้นมานะ เพราะเรายังไม่เรียกใช้โมเดลนะครับ เราต้องไปเรียกใช้มันก่อนนะครับ อ่า จะไปสังเกตที่ไฟล์ฟอร์มนะครับ ผมได้ตั้งชื่อ ไอ ดี ว่าเป็น ไอ ดี add student นะครับ ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวเวลาเราเรียกใช้นะครับ เราจะมาเรียกใช้ตรง อ่า ต่อจากปุ่มนะครับ ก็คือเห็นข้างในคลาสนะครับ หลังเครื่องหมาย single quote อ่า double quote นะครับ ตรงนี้ เราพิมพ์ต่อนะครับ อ่า ข้างในเครื่องหมาย tag button นะครับ พิมพ์คำว่า data toggle ก่อนนะครับผม อ่า data ขีด อ่า data toggle นะครับ แล้วก็เท่ากับ อ่า โอเค เขาเท่ากับให้แล้วนะครับ ข้างใน double quote พิมพ์คำว่า model นะครับผม model อ่า ผมอาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อาจจะไม่ได้เป๊ะมากครับ ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ต่อมาครับ ใน data toggle นะครับ ก็จะเป็น อ่า data target นั่นเองนะครับ data ขีด tar อ่า โอเคครับผม แล้วก็ข้างใน double quote นะครับ เราประกาศ อ่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เขาเรียกว่า sharp sharp ก่อนนะครับ แล้วก็ add student นะครับผม Add underscore student นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือ data token เท่ากับ model นะครับ แล้วก็ data target เท่ากับ add student อันนี้คือจะเป็นการเรียกใช้ ไอ ดี ของมันนะครับ ประกาศไปที่อ่า include บรรทัดที่ สี่สิบสอง นะครับ ตรงนี้ แล้วก็พอมันมาเจอฟอร์มนี้นะครับ มันก็จะเรียกตรงนี้นะครับ ก็คือ ไอ ดี add student นั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็ในนี้ก็จะมีประการประกาศฟอร์มนะครับ เราก็จะประกาศฟอร์ม แล้วก็ข้างในฟอร์มก็จะเป็นแท็ก input แท็ก label นะครับ คือเก็บเป็น text นะครับ เก็บเป็นชื่อนิสิต เก็บเป็นรหัสผ่านนะครับผม อ่า ตัวนี้ แล้วก็อีเมลนะครับ เดี๋ยวอันนี้เรามาปรับแต่ง อี พี ต่อไปนะครับ ต่อมานะครับ ให้ทุกคนนะครับทำเสร็จแล้ว เมื่อทุกคนทำเสร็จแล้วนะครับ ให้กด save นะครับ แล้วก็ไปลอง refresh หน้าระบบดูว่ามันเรียกใช้ถูกหรือเปล่า ถ้ามันเด้งลงมาก็แสดงว่าโมเดลเราทำงานเรียบร้อยนะครับ โอเค ผม refresh แล้วก็กดเพิ่มข้อมูลนะครับ อ่า เห็นไหมครับ พอมันเด้งลงมาแบบนี้แสดงว่ามันถูกต้อง เราลองกดเพิ่มข้อมูลไปนะครับ แล้วก็กดปิดหน้าต่าง อ่า โอเค ถือว่าทำงานได้นะครับ ก็ลองกดบันทึกข้อมูล มันก็ยังจะให้ไม่ครบนะครับ พอกด อ่า มันดักอีเมลอยู่ อ่า พอเรากดบันทึกข้อมูล อ่า มันก็ยังไม่ไปไหน เพราะว่าในไฟล์ที่เป็นฟอร์มนะครับ ผมยังไม่ได้ action ไปไหนนะครับ ก็คือ name หรือว่า form action ยังไม่ได้ไปที่อะไรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะมีการส่งค่าโพสต์ไปแล้วก็ action ไปนะครับ ไปที่ฟอร์ม อ่า แต่ละฟอร์ม ว่าเราจะบันทึกฐานข้อมูลไว้ในตารางไหนนั่นเองนะครับ ก็จะบันทึกไว้ในตารางที่เป็น student ที่เราสร้างไว้อยู่แล้วครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาสอนการสร้างฟอร์มก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ การสร้างฟอร์มเพิ่มข้อมูลนิสิตนักศึกษา ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม devtai dot com นะครับ ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ